เห็นเพื่อนเป็นคนธรรมะธรรมโมแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
เขาก็มีมุมมืดของเขาเหมือนกันค่ะ
มุมมืด
มุมมืด
เรื่องอะไรเนี่ย
เวลาที่เขาเมาเนี่ยนะคะ เทพ 4G จะแฝงร่างเขาเลย
เฮ้ยเทพลงร่างเขาเลย
เคยมีเหตุการณ์หนึ่งหนูแบบเป็นห่วงเพื่อนมากเพื่อนหายไปอ่ะ
ครับ
แล้วเรามารู้อีกทีนึงว่าเขาอะไปนอนอยู่ที่ห้างจนถึงตี 5
เราเขาไปกินที่ห้างหรือเขาอยู่ดีเขา
เขาไปกินแบบที่คลับหนึ่งแล้วเขาก็กังวลใจระแวงอะไรใครไม่รู้แล้วเขาก็วิ่งออกจากร้าน
เออ
จากซอยทองหล่อไปถึงห้างห้างหนึ่งเขาวิ่งไปแอบค่ะ
วิ่งไปแอบ
ใช่
เพื่อจะไปแอบดูเขาหรือแอบจากผู้ชายคนนั้น
แอบจากผู้ชายคนนั้น
ผู้ชายแค่เข้ามาขอไลน์เนี่ยนะ
ไม่ใช่ต้องบอกก่อนว่าตอนนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งคุยกับเราแต่เขาเป็น feel เมาแล้ว aggressive แบบ
กลัวโดนทุบ
เขาอาจจะลากเราแบบเฮ้ยให้กลับด้วยกันเราก็แบบไม่ไม่แล้วเขาถอดโรเล็กก็ปาออกนอกรถ เราก็รีบวิ่งไปเก็บให้เขาแต่เรารู้สึกว่าไม่ได้การแล้วมาเวอร์ชันนี้กูวิ่งหนีดีกว่าแล้วมันอยู่หน้าตึกเอ็นพอดีเราก็เลยแบบวิ่งอ่ะพอวิ่งเสร็จเขาก็จับเราได้เราก็แบบสะบัดแล้วเราก็ตกใจเราไม่เคยเห็นผู้ชายแบบนี้แล้วเราเมาด้วยไงกำลังแบบ อ่ะแล้วก็แบบ
เออ
เขาก็วิ่งตามเขาก็ตะโกนหยุดเดี๋ยวนี้เราก็ยิ่งตกใจเราไม่เคยเจอผู้ชายมาตะโกนแล้วก็เลยวิ่งแล้วไปหลบอยู่ใต้ฐานชานมไข่มุก แล้วก็
แล้วก็ทุกวันนี้ก็ไม่ได้คุยกันแล้ว
ไม่ได้คุยก็เมาหลับไปเลยตอนนั้นแล้วก็ตื่นมาอีกทีตี 5ก็เดินออกมาเรียกแท็กซี่กลับบ้าน
คุณนอนซุกอยู่ตรงนั้นแล้วก็หลับไปเลย
ใช่ ใช่
หลับไปเลย
ไม่มีใครหาคุณเจอ
หาไม่เจอโทรศัพท์ก็ติดต่อไม่ได้เพราะโทรศัพท์ก็คือทิ้งไปหมดเลยไม่เหลืออะไรที่ตัวเลย
ไม่มี
โหดร้ายกับชีวิต
ใช่
ผมได้เจอกับผู้ชายคน นั้นแล้ว
number one ไหม
เขาให้เหตุผลมาว่าที่เขาวิ่งตามเนี่ยเหตุผลเดียวคือเอาโรเล็กกูคืนมาเอาโรเล็กกูคืนมา ของกู มึงถือไปด้วยแล้วมึงก็วิ่งหนี
เออเขาตามเพราะเรื่องนี้หรือเปล่าอาจารย์
มันคือ โอ้อาจจะเป็นเรื่องนั้นก็ได้หยุดนะหยุดนะคือมึงกำโรเล็กกูอยู่หยุดจะไปไหน
อย่าไปบอกแผนเขาสิพ่อ